ค่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายหนุ่มเสกนะคะ ค่ะวันนี้พลายหนุ่มเสกนะคะ ก็กำลังจะ แต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ เพื่อที่จะร่วมงานแห่นะคะ วันนี้มาที่บ้านน้องดาวนะคะ นี่ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพ่อ พลายทองเงินนะคะ โอ้อันนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ หล่อนะคะนี่หล่อนะคะ ควานนะคะหล่อนะคะ
ครับขอบคุณครับ โลหมดครับโลหมด
หน้าตาเหมือนโจรนะคะ แต่ไม่ปล้นสักทีนะคะ ค่ะ หน้าตาเหมือนโจรแต่ไม่ปล้นสักทีนะคะ อันนี้พ่อเสกนะคะได้ เกือบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูเจ้าพลายงามนะคะ เสร็จหรือยัง นี่เจ้าพลายงามก็เกือบจะเสร็จแล้วนะคะนี่ ยังหล่อเหมือนกันนะคะ
ต่อจากเมื่อกี้นะครับ เราไปดูคุณพ่อนะครับว่า ท่านทำใกล้เสร็จยังครับ แม่ครับ นี่ครับ พี่แซมนะครับเฮ้ยพี่ขวัญพูดผิดนะครับพูดผิด เพื่อนพูดผิดนะครับ พี่ขวัญนะครับ เมื่อกี้ผมแบพูดผิดนะครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
พ่อเสกแต่งตัวเกือบเสร็จแล้วครับ จะพอ แต่งตัวเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
พ่อพายลุงเสกใกล้เสร็จแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน
เอาเขียนให้
เขียนไม่ได้จะไม่ต้องไล่รถไง ถ่ายแต่คนผู้เดียวอยู่ดี
เอาเวลาเบายังคืนละ
ฮะ
ไหลไทยสุดอะไรตัวไหลไทยสุดอะไรตัว
แล้วเราเอาอ้อยก่อนนะครับ คุณแม่ครับ เอาอ้อยให้หมูแบนหน่อยนะครับ เอาไปให้ช้างครับ เอาไปให้พี่ขวัญ พี่ขัน เอาไปให้พี่ขัน อะไรครับ
เดี๋ยวรถเขาก็ขับตามไปครับ
รถไข่
รถย่าง
นะครับ เราก็ให้ครับคอยดูไม้กันสั่นเลยสิครับ
ไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
เก็บขอบไปนั่นครับ
ฮะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเลยช่องกันเราเลยครับ
เต็มหรือยัง
ยังไม่เต็ม
เอาไว้ก่อนนะ
ไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อย
ไม่งั้นต้องถ่ายด้วย เฮ้ย เอาออกเดินแล้วนะครับ
ก็เบรกอย่างสูง ไปถ่ายแต่ตูดย่า
มันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้
ทำไมไปไม่ได้ ฝั่งนู้นน่ะทางเขาเดินมานู่นน่ะ เออไปยืนรอตรงนั้น
หนูไปยืนรอตรงนู้นหนึ่งกับพี่มิ้นหนึ่ง
นี่เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะครับ
เดินทางแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปนั่นดีกว่า
อันนี้แม่เลิศรักนะคะ
เดินเร็วจัง
ถ่ายข้างๆ ถ่ายข้างๆ เดี๋ยวนี้นะคะ อันเพื่อนกัน ใช่ทำงานด้วยดูด้วยค่ะสวัสดีค่ะมาบุญด้วยกันนะคะ ดูขบวนสวยงาม
พระพายอุ้มเสกนะครับ
ช้างเล็กช้างใหญ่มีแต่หล่อๆนะคะ
มีพระพายอุ้มเสกพายทองเงิน
ไปทองคำ
พายทองเงินทองคำ
นี่ทองเงินกับพี่ขวัญอยู่นี่
ทองเงิน ทองคำพายงาม
โอ้พายงามวันนี้ทำไมเปลี่ยนควานวันนี้ พี่จิไปโรงเรียนนะวันนี้พี่จิไปโรงเรียน
ส่วนหมูแดง้
โอ วันนี้พลายงามปิดท้ายชุดสีอะไรลูก
ฟ้า
ถือกล้องดีๆวะ มาในชุดสีฟ้านะคะวันนี้พลายงาม
สีเราต้องได้สีนะ
เอามาตรงนี้ตกหลุมเลยเดินดีๆ
ตุ๊บอ่ะ
ถุงใหญ่เลยค่ะนุ่น
ขบวนบัว
พลายงามใครขี่วันนี้ควานไม้เป็นคนขี่นะคะควานไม้ เพราะว่าวันนี้พี่ฟูจิไปโรงเรียนนะคะ
ส่วนหมูแดงไม่ได้ไป
ส่วนหมูแดนไม่ได้ไปนะคะถือกล้องดีๆหน่อยดูกล้องหน่อยดิ
ผมว่าเจ็บมือจัง
หมูแดงเป็นพิธีกรช่องพลายหนุ่มเสกนะคะวันนี้ เตรียมถุงมาใส่เหรียญเตรียมแล้วค่ะอยู่กับพลายถุง
ย่า
โน่นจะถึงสี่แยกแล้วครับ ไปเดินข้างหน้าเร็วไป คนน่ารักโอ้ นู่นไปเดินข้างหน้านู่น ตาตีบโคตรหล่อเลยโอ้นี่ตาตีบกับอ้วนเดินคู่กันเลยเดียววันนี้ ลื่นเดินลื่นลื่นลื่น ทำไมไม่ได้มาพ่อไม่มาค่ะพ่อไม่ขี่ไปงานค่ะ
นู่นไปถ่าย หมูดาวละนู่นไปถ่าย
พ่อไม่ขี่ไปงานนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ
ตอนนี้ก็ออกเดินทางแล้วนะครับ
โอ้ยูทูบเบอร์น้อยค่ะมดแดงค่ะ
ครับช้างมาเยอะมากเลยนะครับ
น้ำนะคะติดน้ำนะคะหมู่บ้านติดน้ำ ขอเหล็กเส้น
ไหน
ไปเลยไปเลย
ปลอดภัยของเรานะคะ
เข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะพี่จอย ยังล่ะคือถือใจค่ะแขก
เหยียบไปเลย มันพอดีที่กันมา เหยียบไปเลย แม่หมูแดงได้แล้วนะคะนี่ ถือกล้องดีๆถือกล้องดีๆนอกก็ติหัวสามได้หมูแดง
ก็อีกไกลอยู่นะคะกว่าจะถึงวัดนะคะ ตอนนี้เข้ากลางหมู่บ้านนะคะเส้นหมู่บ้านนะคะ
เอา
สวยอยู่คนเดียว
มาเด้อ
สวยอยู่คนเดียว
ผมมาได้แค่ลูกเดียวเองครับ
น่าสงสารจังเลย ไปดูดีๆว่าเฮ้ย เก๋เราก็มานะคะเก๋ ไปดูช้างโน้นดูช้างข้างหลัง
มันเดินไปไม่ได้อะ ไหน
เอาหันหน้าอย่างนี้มันเดินยากเนาะ
เออจะก็เลิกอีกแล้ว มันเลิกอีกแล้วเลยอ่ะ
ไม่ได้เล่นค่ะป้าลมเสียแล้ว
มันได้แล้วหนึ่งวัน โอ้ยมีน้ำไหมหน่อย
ทางนู้นก็ไม่หันมาทางนี้เลย พาลูกอะไรหันไปที่กระเด็นยังไง
แม่หนู แม่หนุ่มหล่อๆมาเลยนะครับ
นู่นให้เขาเป่าน้ำมนต์ไปเป่าไปดูใกล้ๆเขาหน่อยเพราะเขาเห็นนะ งานนะเขาดูอะไร
คือมีน้ำไหมแม่
เจ๊หมุนคือที่หนึ่งนะวางโอ้เจ๊หมุนคือที่หนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เฮียเซียวเพิ่น
แม่ครับมีน้ำไหม
ไม่มี งาน แห่ยุ่งงานอะไรนะโอ้วันนี้งานบุญกฐินค่ะกฐินบ้าน หมูดาวค่ะบ้านเกิด พ่อเลินนะคะ ให้มันเห็นภาพเห็นคนหน่อยรู้เห็นช้างหน่อยนู่นน่ะ
เออ
จะอึก น้ำมีไหม มีน้ำบนในรถกระบะสิ ป้าใส่สะอึกสะอึก
เสียงแล้ว นะคะสงสัยใกล้มาถึง
เออ
โอ้ยข่อยคือเส้นไข่ก่อนมาอยู่ว่ะ ภาพเอ้ยเส้น
แอนเเพลงเรามาแล้ว
น้ำบ่
ไอ้สะอึก ขอน้ำนั่นขอน้ำกับปลีหนุ่นขอน้ำกับปลี
โอ้ย มือยูทูบเบอร์ข่อยจะกินน้ำ
เปิดให้บอเปิดให้บอ
ก็ละเพิงเด้อ
ถือกล้องให้หน่อยสิ
มา ไม่จะเปิดให้เลยหนูยกเลยเอาโอเคเอาเปิด กินไหมยัง กินไหมยัง
แล้ว
เดี๋ยวมากินเอาเองเด้อแม่บนหนีเด้อ ตก
โอ้ย
ตกคอตกคอ
จะจงไทยแต่พญายเติงคนเดียวเลยว่าตกลงน้ำเฮ็ดจะได้เอา
สะพายน้ำเลย ไม่พูดไม่กันนะไม่ใช่มันยาวเราบอกได้กี่นาทีแล้ว เอาไม่ได้ถ่ายด้วยนะนะทำไมไม่ถ่าย
ถ่ายยังไงครับ
ก่อนปิดไว้ก่อน